คำถามคำถามเดียวเลยค่ะอาจารย์พอดีว่าปกติอะค่ะเป็นคนเลี้ยงแมวอะค่ะ เลี้ยงมานานมากแล้วค่ะยี่สิบปีได้แล้วค่ะทีนี้ คนละแวกบ้านก็จะรู้ว่าเราอะเลี้ยงแมวค่ะ ทีนี้ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยที่บ้านเนี่ยเกิดปัญหาเยอะมากก็คือแม่ตัดขาซ้ายพี่สาวติดเตียงแล้วก็มีแมวของตัวเองอยู่สิบกว่าตัวค่ะ แล้วล่าสุดอ่ะคนข้างบ้านอะค่ะคนที่รู้ว่าบ้านเราอ่ะเลี้ยงแมวซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ เขาเอาแมวมาปล่อยอีกคอกหนึ่งก็คือสี่ตัว เท่ากับว่าเราอ่ะจะต้องรับผิดชอบแมวกลายเป็นสิบหกตัวค่ะ ซึ่งเราไม่ไหว ทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราเอาแมวสี่ตัวเนี่ยไปปล่อยต่อเราจะบาปไหมคะอาจารย์
แล้วแมวสี่ตัวนี้มันเป็นแมวเราไหมล่ะ
ไม่ใช่ค่ะเขาเอามาปล่อย
แล้วเราเลี้ยงมานานหรือยัง
เขาเอามาปล่อยอาทิตย์ที่แล้ววันที่ห้าค่ะอาจารย์
เออเราไม่อยากเลี้ยงเราไม่ต้องเลี้ยง
แต่คือเราพยายาม
ไม่ผิดมันไม่ใช่แมวเราแต่แรก
เรา
เราแค่มีความเมตตาสงสารต่อมันแค่นั้นเอง แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเมตตาต่อมันได้เราเกินกว่าภาระเราเราเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองแล้ว วิธีการคือก็เอาไปปล่อยที่อื่นเลยหรือหาบ้านให้มันอยู่ถ้ามีความเมตตาหาคนมาเลี้ยงแทน หาบ้านให้เขาอยู่ถ้าเมตตาในระหว่างนั้นเราเลี้ยงดูไปก่อนแล้วระหว่างนี้หาบ้านให้เขาอยู่ แต่ถ้ามันไม่หาได้ไม่มีทางไม่มีลู่ทางอะไรเลยจะเอาไปปล่อยแล้วให้คนเนี่ยรับไปเลี้ยงตามเหตุตามปัจจัยอันนั้นก็แล้วแต่เราอันนี้แล้วแต่เราเลยมันอยู่ที่ความเมตตาหรือไม่เมตตา
ค่ะ
แต่ไม่ได้ผิดอะไร
คือ อ๋อค่ะเพราะว่าเราพยายามหาบ้านให้เขามาตั้งแต่วันที่เรารู้ว่ามีคนเอามาปล่อยอะค่ะ แต่ก็คือก็ไม่มีใครรับเลยเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีใครอยากเลี้ยงแมว เท่ากับตอนเนี้ยก็คือ เราต้องรับผิดชอบแมวรวมสี่ตัวเนี้ยนะคะเป็นสิบหกตัวแล้วอะค่ะ แล้วต้องดูคนป่วยติดเตียงอีกสองคน แล้วหมาอีกตัวหนึ่งซึ่งมันค่อนข้าง โหลดจริงๆค่ะอาจารย์ทีนี้ตอนอาจารย์เคยตอบมาครั้งหนึ่งแล้วว่าไม่อยากเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงเราเราไม่เข้าใจตรงเนี้ยค่ะ คือไม่อยากเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยง มันก็หมายความว่าเราก็ต้อง เอาเขาไปปล่อยต่อ อันนี้คือความเข้าใจเราเองเราไม่แน่ใจว่าอาจารย์หมายถึงแบบนี้หรือเปล่า
ถ้าไม่ใช่แมวเรา ถ้าไม่ใช่แมวเราเราเอาไปปล่อยได้เลยเพราะมันไม่ใช่ของเราแต่แรกแต่ถ้าเป็นของเราแล้วเอาไปปล่อยอันนี้บาปนะ เพราะเรากำลังเบียดเบียนเขา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แมวเราเพราะว่าแมวเราอะที่สิบกว่าตัวเนี่ยเราทำหมันมาหมดแล้วค่ะอาจารย์แล้วล่าสุดก่อนที่ก่อนที่คอกเนี้ยจะมาสี่ตัวนะคะอาจารย์สองเดือนที่แล้วค่ะเดือนสิงหาเขาก็มาปล่อยสองตัวคือมาปล่อยตีทีละตัวค่ะห่างกัน
ก็นั่นแหละ
เราก็ยังโอเคอยู่ที่สิบสิบสองตัวเพราะว่าแมวเก่าตายตัวหนึ่งก็สิบสองตัวยังรับไหว พอทีนี้งวดนี้มาเขามาปล่อยทั้งคอกเลยค่ะ คือตอนเนี้ยแมวของเราเองที่เราเลี้ยงอยู่อ่ะจริงๆอะเหลือแค่เก้าตัวเองค่ะ เขาเอามาปล่อยกันแบบห้าครั้งแล้วอะค่ะอาจารย์ แล้วทุกคนก็จะพูดว่าก็เป็นบ้านเธอเลี้ยงแมวบ้านเธอเลี้ยงแมว ก็เลยแบบอยากสงสารถามว่าสงสารสงสารมากค่ะอาจารย์หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
วางเฉย วางเฉยเราไม่สามารถรับภาระทุกอย่างได้วางเฉย มีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวกับปัจจุบันขณะวางเฉยอย่างเดียว เพราะถ้าเราทำเราเลี้ยงเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองแล้ว แล้วเดี๋ยวที่เหลือจะเบียดเบียนเดือดร้อนกันหมด วางเฉยเลยอุเบกขาปล่อยก็คือปล่อยเรารับภาระตรงนี้ไม่ได้ให้เป็นไปตามกรรมของสัตว์เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เมตตา ต้องเมตตาอยู่บนพื้นฐานของการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเอง ถ้าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองจากความเมตตาจะเปลี่ยนเป็นความเศร้าหมอง จากกุศลจะกลายเป็นอกุศลแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงไม่ได้ หาบ้านไม่ได้ทำทุกอย่างไม่ได้แล้ววางเฉยเลยปล่อย ตามธรรมชาติตามเหตุตามปัจจัยไปปล่อยในที่ที่เขารอดได้ หรือหาเหตุหาปัจจัยในการหากลุ่มหาที่หาทางในการเลี้ยงดู ถ้าทำไม่ได้ก็ปล่อยวางเฉยตามเหตุตามปัจจัยปล่อยให้เป็นวิบากของเขาไป ถ้าเขาทำบุญทำกรรมของเขามาเดี๋ยวก็คงมีคนมาเอาไปเลี้ยงเอง
แต่ ค่ะอาจารย์ หนูเครียดเราเครียดมากเลยเพราะว่าสบตาเขาแต่ละทีตอนคลุกข้าวให้เขากินก็สงสารมากแต่ก็รู้ว่าเขาต้องโตขึ้นนะคะเพราะนี่มันเป็นแมวเล็กมาก แมวแบบเหมือนเพิ่งหย่านมแม่มาค่ะ สบตาเขาแต่ละทีเราก็เสียใจมาก เราไม่รู้จะทำยังไงจริงๆค่ะอาจารย์
อืม ก็หาถ้าหาได้ก็หาหาไม่ได้ก็ตามนั้น ลองหากลุ่มดูให้กลุ่มเขาช่วยหรือคนที่เขามีอิทธิพลในการช่วยอย่างเงี้ย เนี่ยใครอยากจะรับเลี้ยงแมวเนี่ยอ่ะติดต่อไปเนี่ยลองติดต่อดูชื่ออะไรเนี่ยแคปหน้าจอไว้แล้วทักไปหาเขา เผื่อใครจะอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
อยู่สมุทรสาครค่ะอาจารย์
เอาอยู่แค่นี้สมุทรสาครใครไปรับเลี้ยงได้ก็ไปรับเลี้ยง สี่ตัวลูกแมวใครจะเอาก็เอา
ใช่
กระจายกระจายกันไปแค่แคปหน้าจอชื่อเนี้ย
เป็นลูกแมว
ทักไป ใครช่วยได้ก็ช่วย
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ตามเหตุตามปัจจัยไป เออแคปหน้าจอไว้ก่อน
ค่ะ
ให้คนที่เขาอยากจะ ลองดูอ่ะ ลองลองแคปหน้าจอไว้ คนที่จะเลี้ยงอะนะคนที่คิดว่าจะเลี้ยงอ่ะ แคปหน้าจอเขาไว้แล้วทักไปหาเขา ให้เราทักไปหาเขาเอง แล้วก็เอาไปเลี้ยง แล้วก็ทักไปหาเนี่ยทักไปหาตัวเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยลินเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์
ลินไพลินเนี่ยทักไปแล้วก็ถามเขาว่า จะเอาไปกี่ตัวจะเอาไปทีละตัวหรือจะเอาไปหมดสี่ตัวก็ขอเขาไปส่งตรงไหนอะไรยังไงได้บ้างอย่างเงี้ย วิ่งไปให้ตรงไหนกันวิ่งไปรับกันตรงไหนได้บ้างอย่างงี้ตามเหตุตามปัจจัยไป
ได้ค่ะอาจารย์
อืม
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ไม่ไม่มีอย่างอื่นแล้วค่ะ
เออจ้ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์รักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ